เอาจากการไปนึงให้เดินไปก่อนลูก
เออไม่รีบลูกไม่รีบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่เปิดไมค์เนาะ
ยังไงดีอ่ะ
กราฟพี่ขอโทษลูก
ได้ครับ
เอาเปิดแล้ว เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
หาเรื่องไปหาใกล้ๆน้อง
แป๊บนึงนะครับ
เอาไปยังคะพร้อมไหมคะ
แป๊บนึงค่ะพี่ลุงขอใจเย็นก่อน
ครับบอกนะเขาบอกให้รอพี่ก็รอช่างภาพ
อ๋อ ยังยังไม่เอาครับ
พร้อมเนาะ อ่ะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้ เริ่มถ่ายได้ยังละครของเรา
ถ่ายแล้วครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณ สาม คิวแล้วครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเลยอาจจะทำให้ต้องพักกองไปก่อน แต่ก็น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายช่วงประมาณต้นเดือนหน้าครับ
สามคิวสามสามครั้งสามครั้ง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงาน
ของของตัวผมเองนะครับ
เออเป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์แล้วพอมาต้องมาถ่ายทำละครจริงๆสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่ายากขึ้นครับ เพราะว่าการทำงานหลายๆอย่าง พวกทั้งเนื้อเรื่องด้วย พวกตัวตัวละครอะไรพวกนี้ด้วย มันจะมีความโตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ค่อนข้างจะไกลไกลกับตัวเรามากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ต้องศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
แต่บทของเราเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าเนาะ
ใช่ครับ ก็จริงจริงๆก็ไม่ได้ไกลเรามากเลยครับ
ยัง
แต่แค่เราเราเราไม่ได้มีพื้นฐานในด้านนี้ด้วยครับ
ต้องหัดทุกวันไหมครับ
ช่วงช่วงแรกๆครับ ช่วงเวิร์กช็อปแรกๆ ตอนนั้นก็ซ้อมทุกวันอยู่เหมือนกันครับ แต่
ฝึกมือชินมือยังเริ่มชินมือยัง
ก็พอได้นะครับ
ได้ได้มีโอกาสเข้าฉากกับพี่เจนี่มั้ย
ได้เข้าไปประมาณสองซีนครับ
อืม
น่าจะสองซีน
เป็นไงฮะการทำงานกับพี่เจนี่
ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ ก็มันเป็นซีนเล็กๆเฉยๆครับ ก็เลยยังไม่ได้แบบวัดความสามารถอะไรมากครับผม แต่ว่าพอพวกซีนใหญ่ๆซีนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเล่นกับพี่ๆคนอื่นครับ ก็สนุกดี
อันนี้มันถ่ายไปได้สักพักแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเบรกกองแล้ว
ใช่ครับ
กังวลเรื่องความ continue ไหมหรือว่าอาจจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
Continue ไหมก็ก็ต้องอ่านอ่านบททำการบ้านเรื่อยๆครับ เราจะได้ไม่ลืมด้วย
อืม
ครับ
อย่างอย่างนี้ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดมันมันต้องเลื่อนคิวอะไรอย่างงี้ยุ่งยากไหมครับ
คิวมันจะชนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ คิวเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็
คิวงานอีเวนต์งานละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราก็พยายามจะหาคิวที่มันแบบลงตัวที่สุดครับผม เพื่อจะได้แบบไม่กระทบงานที่มีคิวอยู่แล้วด้วยกับงานที่แบบเพิ่งเลื่อนไปอะไรเงี้ยครับ
และอันนี้ที่กองที่หยุดไปโควิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
กองที่อยู่
กองกองที่หยุดไปเพราะโควิด
สถานภาพ
ใช่ครับเพราะโควิดครับ
เออได้กำหนดมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
ก็จริงๆต้นเดือนหน้าก็เริ่มเริ่มกลับมาถ่ายแล้วครับ
ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงกระแสเราก็ไม่เบาในต่างประเทศถึงขั้นมีชื่อสะพงสะพานมาแล้ว
แล้วครับ อ๋อ
เวียดนามค่ะยังไงครับครับ
ครับผมก็ดีใจดีใจก่อนละกัน ก็ดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขา นึกถึงเราเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรให้กับชุมชน หรือว่าทำอะไรให้กับสังคมอะไรพวกนี้พี่ๆเขาก็จะนึกถึงเราเป็นอย่างแรก แล้วก็เหมือนกับจะจะใช้ชื่อเราเนี่ยเป็นเฮดเกือบทุกงานเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ให้การสนับสนุนกันในตรงนี้นะครับ
ตกใจไหมครับจริงๆสะพานในชื่อ
ตกใจ ตกใจครับผมเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีแบบสะพานชื่อกลัฟคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แปลกดีครับแต่ก็น่ารัก
เออถือเป็นชิ้นใหญ่เลยไหมอันนี้แบบ
โอ้ใหญ่มากครับไม่เคยได้ของขวัญใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะ
เรื่องการถามแฟนแฟนคลับไหมว่าใช้งบไปประมาณไปหมดทั้งทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ไม่กล้าถามครับผม
แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสะพานเป็นยังไง
เห็นแล้วครับ เห็นเรียบร้อยแล้วครับผม
มีสะพานเป็นชื่อของตัวเองแล้วในอนาคตจะต้องมีอะไรอีกไหมที่ใหญ่กว่านี้
เอาเป็นอะไรครับ
เตรียมมีลุ้นไหม
หอคอยอย่างเงี้ยครับ
เออ
หอคอยกลัฟคณาวุฒิ
เออ
<laughs> อะไรแบบนั้นก็ก็ไม่แน่ครับรอดูครับ
จริงๆแล้วแฟนคลับเราในเวียดนามเยอะขนาดไหนอะครับมันถึงไปขั้นถึงแบบว่าระดมทำสร้างทำสะพานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็น่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่น่าจะร่วมกันหลายๆบ้านครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับที่เวียดนามก็มีหลายบ้านเหมือนกันพี่ๆเขาก็แบบคอยช่วยๆกัน
แฟนคลับจากเมืองไทยไปร่วมด้วยไหมอ่ะ
มีครับมีมี
โซนอื่นๆเหรอครับโซนอื่นในเอเชียจะมีแบบว่า มีอะไรอีกไหมเนี่ย
เออมีมาถึงหูแล้วบ้างไหมคะว่าแบบเขาจะทำอะไร
อันนี้ก็
มีหลุดๆมาบ้างไหมโซนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ก็รอรอดูต่อไปแล้วกันผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเอาโปรเจกต์อะไรมาเซอร์ไพรส์ผมอีกครับ
สมมติว่ามีโอกาสไปเวียดนามสักครั้งจะไปเยี่ยมไหมสะพานชื่อเรา
ไปแน่นอนครับผมคิดว่าสะพานมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วยเพราะมันเป็นสะพานข้ามชุมชนด้วยครับ
มีแบบว่าคน inbox มาขอบคุณเราบ้างไหมอะเรื่องแบบว่ามีแบบว่า
อะไรนะครับ
message มาส่งมาถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
message inbox มาขอบคุณว่าขอบคุณเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เยอะมากครับผมเยอะมากๆแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปเปิดอ่านครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวอ่านคนนึงเราต้องอ่านทุกคนไง
สื่อสาร
อ๋อคนน้อยใจน้อยใจกันไม่ทั่วถึง
อ่ะใช่ใช่ใช่เราก็มองแบบเออเห็นข้างนอกก็เห็นแหละครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาส่งมา
แต่ก็เห็นทุกทุกทุกข้อความเนาะอะไร
ใช่ครับ
พี่พี่พี่มีประเด็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีมีเพจเพจหนึ่งอันเนี้ยออกมาแบบว่าเหมือน
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่พระเอกยิ้มหวานเออหน้าขาวตี๋อะไรประมาณเนี้ยเออพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องการทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามีคนจัดแจงมีอะไรอย่างเงี้ยคนมันเลยมองว่าเอ้ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีดราม่ามา
คนไปโฟกัสที่ว่ายิ้มหวานไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมขาวไหมครับ ผมตีไหมครับ
เออ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ไม่น่าใช่
เวลามีแบบดราม่ามากราฟซีเรียสไหมว่าเขาจะมองเรา
เออเวลามีข่าวแบบเนี้ย
ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราทำอะไรบ้างตัวเราเป็นยังไงมีนิสัยอะไรยังไงก็ ไม่รู้ครับแต่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสครับผม
แต่เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กราฟโดยตรงเขาโยงไปจากคนรอบข้างตลอดเวลาแล้วว่าผู้จัดการเรื่องเยอะมากไอ้นั่นไอ้นี่เขา
ใช่ เออ
อะไรนะครับ
เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กราฟโดยตรงเขาโยงไป
โยงไปที่คนรอบข้างตัวเอง
อ่าคนรอบข้าง
คนรอบข้างอะไรแบบเนี้ยกราฟซีเรียสไหมต้องคุยกับคนรอบข้างไหมว่าเออเนี่ยทำไมพี่เขาถึงโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาจริงๆถ้าเป็นข่าวพวกดราม่าอะไรพวกเนี้ยครับผมเราเราจะไม่ค่อยเอาไปพูดกับคนอื่นเท่าไหร่
อ่า
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงด้วยเราก็เลือกที่จะเออเงียบๆไปดีกว่า
อย่างกลัฟเองมี mindset ที่จะแบบข้ามดราม่าแต่ละดราม่ายังไงบ้าง
จัดการจัดการของตัวเองยังไงบ้าง
ของผมแล้วครับผมดีที่ว่าผมเป็นเด็กที่ มันมันดีหรือเปล่าครับกับเด็กที่ไม่ไม่คิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดบวกคิดบวก
อ่าใช่เป็นเด็กคิดบวกด้วยมั้งครับผมผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็แค่แก้ไขแต่อะไรที่ไม่จริงเราก็แค่ปล่อยผ่านแค่นั้น
แต่เราก็ยืนยันว่าไอ้ความเรื่องมากของผู้จัดการอะไรเงี้ยไม่เป็นความจริงแน่นอน
อ๋อไม่ไม่ครับพี่เบสนี่เรื่องมากเหรอครับยังเรื่องมากเหรอครับเนี่ย
เออ
ยอมยอมมากๆนะพี่เบส
บางทีเราโดนโยงโดนมาอะไรอย่างนี้บ่อยๆเรารู้สึกแบบว่าไปนอยเฟลเฟลมั้งไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอยเฟลไหมก็ไม่ครับเพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งเลยการที่แบบคนที่เขาเอาเราไปโยงเนี้ยอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็เอออย่างน้อยเราก็ยังมีคนนึกถึงเราอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีเออคนรู้จักกลัฟคณาวุฒิอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เออ โอเคเนาะ
ปีปีปีนี้นอกจากงานละครแล้วมีกับมีงานอย่างอื่นให้ติดตามอีกไหมลูก
ได้ครับ ก็จะมีเป็นมิวสิกวิดีโอครับผมก็น่าจะฉายเดือนหน้าครับแล้วก็เป็นผลงานละครนั่นแหละครับผมส่วนที่เหลือก็รอติดตามครับ
มิวสิกวิดีโอนี่เป็นของใครยังไง
ยังยังบอกไม่ได้ดีกว่าครับ
อ่าแต่คือไป
รอรอติดตามดีกว่าครับ
คือไปถ่ายมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
อ่าโอเค
งานแน่น
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวซับหน้าก่อนนะลูกก่อน
ได้ครับร้อนมากแล้ว
พี่เบสค่ะเอากระดาษทิชชู่มาซับค่ะ
เออ
ครับครับ
ตรงไหนครับ
พี่เบสพี่เบสก่อน
ครับครับครับ
แป๊บนึงมันเป็นรอยเหงื่อพี่เบสมันเป็นรอยเหงื่อ
พี่เบสมันเป็นรอยเหงื่อพี่เบสซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนเหงื่อ
แล้ววันนั้นแล้ววันนั้น
ว่าจะเป็นรถจริงไหม
แล้ววันนั้นให้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้ให้ให้กำลังใจ พันบอกว่าให้
ตรงนี้ทีนะคะ ตรงนี้ทีนะหนึ่งสองสาม น้องกัฟครับ
ได้ครับ
ทีนะหนึ่งสองสามครับสักคนนะครับ
ไปตัดเสียงออกเลย
น้องกัฟสองลูกครับยิ้มครับ โอเค ตรงนี้ทีนะครับนะ
เออเออเออ
ตรงนี้นะคะ
ถ้าจะพิมพ์ขนาดเนี้ย
กับ กับกล้องนี้วิดีโอจ้ะ ภาพนิ่งนะ
ไปที่สี่ไปเลย
ภาพนิ่งอันนี้นะคะโอเคครับครับครับขวาโอเค กระเป๋าสองข้างเลย
ได้ครับผม
หวี
โอ้โห
ยอมนะ
เดี๋ยวรอชุดรอดูชุดน้ำพราวก่อน
โอ้ชุดผมเบาเลยอะพี่
ใส่ไม่ได้แบบเนี้ยฮะ
ครับต้องไปถอดเสื้อแล้วล่ะลูก
วีคอนเกตอีกรอบนะ
เอายังไม่เสร็จหรอคะแล้วนะ
โอเคครับขออนุญาต
ขออีกครั้งได้ไหมคะยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ได้ไหมครับขอเป็น
เชิญครับ
วีวีอ่ะสั่งคู่ก่อน
เอาพูดเลยเหรอ
โอเคครับ ขออนุญาตเป็นคู่ก่อนนะครับ